You we can stay forever, it's true.
ไอ้เหี้ย
Something I even know.
ยังไงก็โชคดีนะเว้ย
Just writing this song.
ฉันยอมเธอได้หมดทุกอย่างขอแค่เธอมีความสุขไม่มีฉันอยู่ นับจากนี้จะไม่มีคนมาตามมาทำตัวน่ารำคาญเพราะไม่มีฉันดุปากบอกคนอื่นว่าตัวฉันไม่เป็นไรแต่ข้างในภายในใจมันทั้งเจ็บทั้งจุกเลยอย่างสุดท้ายก่อนจะจากกันไปขอให้เธอมีความสุขไม่มีฉันอยู่ ฉันยอมเธอได้หมดทุกอย่างขอแค่เธอมีความสุขไม่มีฉันอยู่ นับจากนี้จะไม่มีคนมาตามมาทำตัวน่ารำคาญเพราะไม่มีฉันดุปากบอกคนอื่นว่าตัวฉันไม่เป็นไรแต่ข้างในภายในใจมันทั้งเจ็บทั้งจุกเลยอย่างสุดท้ายก่อนจะจากกันไปขอให้เธอมีความสุขไม่มีฉันอยู่
Yeah อ่า
เรานัดพบเจอกันครั้งแรกตอนประมาณ 10 โมงตรงเซ็นทรัลอยากเจอมานานตั้งแต่ตอนคบกันตอนนี้ฉันเกรงแทบเป็นบ้า และคงเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอหน้าเพราะความรักพังไม่เป็นท่า ฉันเป็นคนที่ดันทำมันพังสมควรไปตายเกิดใหม่เป็นควายที่เล็มหญ้าใช่ ฉันมันบ้าใช่ เธอรู้ดีว่าตัวฉันมันเหี้ยแต่ทำไมหัวใจยังกล้าให้ฉันเอารอยยิ้มขึ้นไปไว้ด้านบนส่วนความเจ็บปวดที่ฉันต้องทนเอาไว้ด้านใต้ ฉันขอแค่ให้เธอกลับมา ครั้งนี้มันก็ฉันยอมเธอได้หมดทุกอย่างขอแค่เธอมีความสุขไม่มีฉันอยู่
ไปไม่ได้
นับจากนี้จะไม่มีคนมาตามมาทำตัวน่ารำคาญเพราะไม่มีฉันดุปากบอกคนอื่นว่าตัวฉันไม่เป็นไรแต่ข้างในภายในใจมันทั้งเจ็บทั้งจุกเลยอย่างสุดท้ายก่อนจะจากกันไปขอให้เธอมีความสุขไม่มีฉันอยู่
อ่า yeah
ฉันก็แอบดีใจนะ
นะ
ที่ใน story เธอ happy มีรอยยิ้มบนใบหน้าที่ยังคงสุขล้น งั้นก็แสดงว่าในตอนนี้ใจที่ผูกอยู่กับฉันเธอเลิกตัดมันออกมาเพื่อจะได้หลุดพ้น เพราะความจริงที่เธอได้ขุดค้น และต่อจากนี้แม้ว่าเราจะต้องจากแต่ตัวฉันขอสัญญาว่าเรื่องราวที่ผ่านๆความทรงจำส่งต่างๆว่าจะไม่ถูกลบออกไปจากใจฉัน กับความรักที่เธอเคยให้จากใจแม้ระยะทางห่างของเราจะไกลนัก ฉันทำให้เธอนั้นต้องเจ็บจนเธอนั้นต้องจากกันไกลนับ แต่แม้ว่าเราจะต้องแยกจากกันไป เธอยังคงมีตัวตนอยู่ข้างในใจฉัน ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมภายในใจฉันยังคงเจ็บปวด แต่ใบหน้าฉันยังคงแอบยิ้ม เธอคงไปเจอคนที่ดีกว่าฉัน เธอไม่น่ามาพบรักกับผู้ชายที่เหี้ยๆแบบนี้ ไม่ได้จะย้ำให้ตัวเองเจ็บจี๊ด ฉันก็ยังแอบห่วงและยังคงห่วงแล้วตัวเธออยู่ตลอดว่าตัวเธอเป็นยังไง ฉันยังคงแอบคิด สมเพชตัวเองอยู่เหมือนกันที่ไปขอคืนดีให้ตัวเธอนั้นกลับมาแม้ความรักมันจะพังไปแล้ว ฉันเป็นคนทำให้ตัวเธอนั้นผิดหวังและเสียใจมากเกินไปจนทำให้ภายในใจเธอนั้นมีไฟแค้นอ่ะ เธอนั้นสำคัญกับตัวฉันมากแค่ไหน เธอลองดูในรามเธอลองดูในเนื้อเพลงและเธอดูในแรปดิ
ฉันยอมเธอได้หมดทุกอย่างขอแค่เธอมีความสุขไม่มีฉันอยู่ นับจากนี้จะไม่มีคนมาตามมาทำตัวน่ารำคาญเพราะไม่มีฉันดุปากบอกคนอื่นว่าตัวฉันไม่เป็นไรแต่ข้างในภายในใจมันทั้งเจ็บทั้งจุกเลยอย่างสุดท้ายก่อนจะจากกันไปขอให้เธอมีความสุขไม่มีฉันอยู่ นะ